สวัสดีครับผมอายุธคาครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม รถยุโรปในราคาหลักหมื่นบาท ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือ2อีกนะครับย้ำว่าถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือ2คุณจ่ายเงินแค่หลักหมื่นบาท คุณได้สัมผัสรถหรูระดับ Mercedes-Benz เลยนะครับผมนี่นะครับกับคันนี้ Mercedes-Benz E220 นะครับ E-Class เลยนะครับผม นี่นะครับรถสวยนะครับสีสันโดยรวมสวยงามภายในลูกค้าทำใหม่มาหมดแล้วนะครับผมและที่สำคัญคันนี้นะครับไม่จุกจิกอย่างที่คิดนะครับเพราะว่าวางเครื่องแบบมังสวิรัติคือเครื่อง 2J นั่นเองนะครับมีอินวอยครบนะครับผมเครื่อง 2J ยุคนั้นเหมาะกับการวางนะครับแต่คันนี้เพิ่งวางมาไม่นานแล้วมีอินวอยให้ครบด้วยนะครับเฉพาะค่าเครื่องก็หลักแสนบาทแล้วนะครับผมคุ้มแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะเครื่อง 2J เป็นเครื่องที่อึดถึกและทนนะครับผมคันนี้ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับอยากประหยัด จัดไปติดแก๊สได้เลยนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับเบาะหนังนะครับอยู่ในสภาพที่ดีใช้งานได้ดีเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างนิ่งเงียบแอร์เย็นนะครับผมนี่นะฮะ Mercedes-Benz ในราคาหมื่นบาทนะครับราคามอเตอร์ไซค์ครับผมถูกกว่าจักรยานเสือภูเขาที่พี่ผมปั่นอีกนะครับผมนี่นะฮะ สวยงามนะครับนี่นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้เป็นตัวโฉมปีสุดท้ายนะครับเป็นปี 95 นะครับ มีเบาะแบบ ไฟฟ้านะครับเลื่อนปรับไฟฟ้านะครับ เบาะแบบไฟฟ้านะฮะ ใช้งานได้ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายกว้างขวางใส่ของได้เยอะใส่ถุงก๊อฟลงไปได้นะครับเด็กลงไปนอนได้นะครับสวยงามนะครับผมนี่นะฮะ ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับมาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์วางแบบ 2J มานะครับสวยงามเลยนะครับผมมีอินวอยครบแน่นอนโอนขนส่งได้ทั่วประเทศแน่นอนนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของเครื่องยนต์กันนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม นี่นะครับสวยงามนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับผม เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถ Mercedes-Benz คันนี้นะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผม สวยงามนะครับจ่ายเงินแค่หลักหมื่นบาทนะครับได้ขับ feel รถยุโรปหรูๆแบบ Mercedes-Benz นะครับขับไปกินข้าวไปร้านอาหารหรือไปนวดหรือไปไหนนะครับผมสบายสบายนะครับทุกคนเรียกเสี่ยแน่นอนนะครับป๋ามาแล้วเสี่ยมาแล้วนะครับผมจ่ายเงินแค่หลักหมื่นบาทได้สัมผัสความเป็นยุโรปแบบนี้นะครับออปชั่นจัดเต็มเบาะแบบไฟฟ้ามี memory แบบ2จุดด้วยนะครับผมนี่นะฮะ ราคาแบบนี้ไม่ได้มีมากันบ่อยๆนะครับผมนี่นะครับอัตราเร่งทุกอย่างเครื่องเกียร์ช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับผมเอาไปก็ขับขี่ใช้งานได้เลยอะไหล่ไม่แพงนะครับถึงจะเป็น Mercedes-Benz ก็จริงค่าซ่อมบำรุงถูกนะครับแล้วยิ่งวางเจแบบนี้มานะครับเป็น Toyota แบบนี้มานะครับเอาไปใช้งานกันยาวๆเลยนะครับผมนี่นะฮะตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ใครอยากได้นะครับรีบจับรีบจองเห็นแล้วจับจองได้เลยในราคาไม่ถึงแสนบาทหลักหมื่นบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะฮะพาเพื่อนพาช่างมาดูได้ไม่สะดวกมาดูไม่เป็นไรเรามีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผมนี่นะฮะรถขับดีจริงๆนะครับวนให้ดูเลยนะครับผมนี่นะฮะหากขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนคิดช้าระวังไม่ได้รถนะครับจ่ายขายให้ถูกๆแล้วนะครับเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับขับนิ่มๆเงียบๆอย่างนี้ครับกับแบรนด์ Mercedes-Benz ครับผมขอบคุณครับ